ลอง test ใหม่ เป็น
ฮัลโหล
เออโอเค
เออ
ปิดไฟแม่ง
มาเลือกดาวใครจะคนเลือกดาว
กูเป็นหัวกูไม่เลือก
<laughs> ทำไมไม่เลือกวะโจะโจะโจะ โจะโจะโจะ จืดจืดจืด
มันมีมอดท่าเต้นด้วยด้วยไอ้เหี้ยที่จริง
โจะโจะโจะ ยึดยึดยึด
แต่มันใส่แล้วมันแบบเกมมันไม่น่ากลัว
โจะโจะโจะ ยึดยึดยึดไฟฉายราคาเท่าไหร่นะอยากซื้อไฟฉาย
มันราคามันวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดอ่ะของมันลดราคาบางทีก็
ตอนนี้ 12 อันนี้
เราควรซื้อไฟฉายไปด้วยไหม
เย้
เดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อ
โอ้โห
เฮ้ยมันมืดไอ้เหี้ย
เปิดไฟหน่อย
ตามพ่อ
เอาหาสวิตช์ไม่เจอ
สวิตช์แม่งเล็กนิดเดียวสแกนแม่สแกนหาไม่เจอด้วยนะ
ซื้อ
มากูจะลงละ
โอเคโอเคเป็น
ออกจากคอมได้แล้วเป็น เอาไอคิวนี่หว่า
เดี๋ยวกู
ซื้ออะไรอ่ะ
ไปนึงซื้อไฟฉาย
จัดไป
ให้ซื้อลำโพงมาด้วยซื้อลำโพง
ใครมาซ่อน
ตังไม่
ซื้อลำโพง
ตัวนี้วะ
พอเยี่ยวันแรกใจเย็นวันแรกใจเย็น
หน่อย
ไปมัน
เฮ้ยอยากฟังเพลง
ไปอายานลง
ไป
มึงเลือกดาวอะไรมาเนี่ย
เว้ย
ดาวนาเมกว่ะ
อ่ะเมก
แล้วฝนตกด้วย แล้วพายุเข้าด้วย
โอ้โหทับ
เหี้ย
ก่อนไม่เลยวันแรก
อากาศ
เราวันแล้ว
โอ้โห น้ำอย่าท่วมก็พอ
มาจับคะแนนมาจับคะแนน
น้ำท่วมได้ปะเนี่ย
น้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมไม่ใช่ไปไม่ได้ต้อง
น้ำท่วม
อุ้ย
ข้ามสะพานอย่างเดียว
เออ
แล้วก็เข้าบันไดหนีไฟบันไดหนีไฟปะบันไดหนีไฟ
เออ
ไปทางนั้นไม่ได้แล้วสะพานแต่แล้วมันหัก
ไหน เวลา8 นาฬิกา
เดี๋ยวเราไปฉายก่อน
ปะ
เออเราไปใช้ก่อน
ต้องไปทีละคนอ่ะให้ข้ามสะพาน
เฮ้ยมันจะเกาะหัวนะระวัง
ไปนะ
ต้องรอมันนิ่งด้วยนะข้ามไปเสร็จปุ๊บต้องรอสะพานนิ่งสักแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วค่อยเดินไปต่อคนต่อไปซึ่งแม่งจะช้าเหี้ยเข้าบันไดหนีไฟจบ
ปะ
โอ้โหเหี้ยลงน้ำ
ในน้ำซะด้วย
อุ้ย
เก็บมาให้แล้วเก็บมาให้แล้วขึ้นบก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 
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โห
ไป
อ๋อไฟฉาย
ไหนใครเหลือใครอีก เหลือใครยังไม่ได้
โอเคไฟฉายละ
โอเคไป ระวังแบตหมดด้วยไม่ใช่มีแบตหมดด้วยนะ
เอามีแบตด้วยเหรออ๋อ
มี
ซ้ายบน
รอ
ชันยานได้
ไป มันหักนะมันหักระวังระวัง
มันจะโคงเคงจังวะ
ถ้าหักนี่คือมึงตกลงไปตายเลยแล้ว เชื่อกูไม่อยากเสี่ยงหรอกไปบันไดหนีไฟดีกว่า
โคตรลึก
เอา
ทางเนี้ย
ไป ไหนไปได้หนีไฟทางไหนอะไหนไปได้หนีไฟ
ไปไม่ได้
เอา
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้เสียดายจัง
มีทางเดียวแล้วเรา
ไป ไปทีละคนละกัน
ไปทีละคน
อ๋อไม่ใช่ตาเมน่าไว้นี่หว่าเออว่ะ
อ้าว
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ให้โหวตยานออก
ใครโหวตอ่ะ รอด้วยครับกำลังไปครับ
ยานแจ้งเตือนบอกจะออกตอนเที่ยง
ฮะ
ทำไมมันจะออกตอนเที่ยงวะ
มันเหมือนดาว
ทำไมอ่ะ
ไป
อย่าไปพร้อมกันอย่าไปพร้อมกันเหี้ย
ไปข้ามไปก่อนเลย
ไป
เฮ้ยมันหักมันหักมันหักถ้าตกตายเลยนะมันจมน้ำนะ
อะไร
นั่นไง
นั่นไงเรียบร้อยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ก็ไป
กูต้องไปบันไดหนีไฟอย่างเดียวปะเนี่ย
ตายเหรอ
เรียบร้อยตาย
เฮ้ย
โอ้ยโคลนดูดด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
มันด่วนด้วย
ต้องอ้อมไปบันไดหนีไฟวะยังไงก็ต้องหาบันไดหนีไฟ
ไป
ข้ามได้แต่ต้องโดด
ไอเพนไม่ตายเลย
เฮ้ยมาแล้ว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 
ยาจอดตอนเที่ยงตอนนี้เที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วไอ้เหี้ย
มีตัวอะไรข้างล่างด้วย
เฮ้อ อ๋อเห็นแล้ว
เฮ้ยไปแล้วยานไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่นะ เอากูตกกูตกกูตกโอ้ย
ว้า ว้า What the fuck
ไอ้เหี้ย
ตกเหมือนกันอะ ไปทางไหนวะ เอา
ไอ้
เฮ
เรียบร้อย้
ย
หารกันเลยทีเดียว
หมดเลย
ทำไมมันออกก่อนตอนเที่ยงอ่ะ
ได้อะ
ก็มันสภาพอากาศมันยิงไม่ได้
ไม่รู้
อ๋อ
เมื่อกี้ใครตาย
โอ้โห
ไอ้โอ้โหตายหมดเลยไอ้เหี้ยทั้งตี
เมื่อกี้ใครตายปะ
สี่คนอ่ะ
ไม่ก่อนหน้านี้
ไปคอ
คอตายเหรอ
ใช่
เมื่อกี้ขวาค้างใช่ไหมเมื่อกี้ขวาค้างใช่ไหม
เอาตายได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้ขวาค้างใช่ไหม
ทำไมอ่ะทำไมคลิกขวา
มันโบดยานออก ขวาค้าง
ทำไมคลิกขวาค้างไม่ได้วะ
อ๋อมันไปโหวตเอายานขึ้นเหรอ
มันจะโบดยานออก
แล้วโหวตคนเดียวได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
เออ
ได้ดิคนเดียวได้
ได้คนตายโบดได้
อ๋อ
โคตรเหี้ยเลย
ห่วยเหี้ย ว่าทำไมอยู่ดีๆยานจะขึ้นตอนเที่ยงวะ
มีคนพี่เลนนี่เอง
เหี้ยเล่นไม่เป็นจะเสือกมั่วไอ้
ตาย
<laughs>
ไม่เป็นห่วงเพื่อนๆไงฝนมันตกอันตราย
เป็นห่วงที่อะไรข้ามสะพานไม่ได้ ตายหมดเลย
ไปหมดเลย
กูเห็นแล้วกูยืนกูดูอยู่ กูไม่ดู
<laughs> ต้องเอาไฟฉายกันไหม ไฟฉาย
ไม่มี
ตายด้วยอะไรอ่ะ
แล้วไอ้เหี้ยคำทางเอา
ตกน้ำตายเหรอ
ไปขึ้นไปขึ้นไปเลยครับ
ต้องคำทางแล้วไม่มีไปใช้ภาวนาให้ห้องอย่ามืดอ่ะ
โอ้โหภาวนาให้ห้องอย่ามืดด้วย อยู่ไหนกันอ่ะ เอ้า ฮัลโหล
เดี๋ยวพี่
โอ้ย มันมืดจังวะใครตรงหน้ากูเนี่ยใครเนี่ย ไปด้วยได้เปล่า
อยู่ข้างหลัง
ว้าย
อะไร เพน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 
เอาหนู
ไปไป
ใครกดยานนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ใครกดยานวะ
ไม่ใช่กูละหนึ่ง
ไอ้คิวว่าไอ้คิวตาย
เฮ้ยโดนปะเนี่ยเข้าไปแล้วโดนเลยเหรอ
ทำอยู่
ไอคิวโดนยิปปี้
เออใครไปกด
ตาย
อ๋อไอฮิปปี้แล้วนะ
ไอเฟนละไอเฟนคนเดียวเลยเฟนไม่อยู่ ไหนกูดูดิ
ไม่อยู่
เอ้า
ไหนใครบ้าง
มัน ตายอะไรอะทำไมมันอยู่กลางแจ้งใกล้ๆยานเลยเนี่ย
เอ้า
ไหนวะมันอยู่ไหน
เป็นตายแล้ววะ
ตรงไหนอะ
นี่ข้างหลังเดี๋ยวเอาศพก่อนเอาศพก่อนแป๊บนึง
ตายกลางแจ้ง ตายได้ไงอะ
เฮ้ย
ตายอะไรหลุดเหรอ
โอ้
แปลกๆวะ
เร็วเร็วเร็ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โดนอะไรตายวะ
ครับ
นั่น
เออ
เออเรามันฟื้นเรามันฟื้นถามมัน
ดีโดนอะไรอ่ะ สอบสวนค่อยสอบสวนรอนมาก่อน
แล้วก็อุ้มอย่างนี้ด้วยนะ
โหวตยานออกเออโหวตยานออกเออ
โอ้พี่ชายโอ้ไปบ้า
<laughs>
พี่ชายที่บ้านได้บ้าพี่ชายพี่ชายเอาที่บ้านได้บ้า
โอ้โหรูปสกรรมมันใหญ่เลย
โอ้ตัวยืด
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ
ตัวยืด
ก็ เพิ่งพูดกันอยู่หยกๆว่าอย่ากดคลิกขวาเหี้ยตอนตายแต่
โอ้ไม่นะ
มันจับคะแนนมันจับคะแนน
ทดลองไงทดลอง
คลิกขวาค้าง
เฮ้ยเฟนตาย
มันจับคะแนนมันจับคะแนน
ทดลองทดลอง
คลิกขวาค้าง
เฮ้ยเฟนตาย
มันจับคะแนนมันจับคะแนน
ทดลองทดลอง
เฮ้ยเฟนตายตายได้ไงไง
เออตาย
ไม่โดนอะไร
วัน
ได้ไง
ตายเป็น
รอบแรกไปผ่านได้เลย
โดนอะไรตาย
เป็นอะไรตาย
โดนอะไรตายเป็น
เอา
ตัวยาเนี่ย
วัด
ฮะ
ฮะ
อ๋อโดนยานทับตาย
มันโดดลงก่อนไอ้ควายเอ้ย
อ๋อ อ๋อ ไอตัวโดดไอโดดมันโดดคนแรกนี่หว่าเออว่ะมันโดดลงไปก่อนเพื่อนไง
แล้วประเด็นคือ กูก็ตายเหมือนไอ้เหี้ยเนี่ยตาแรกอะ
เสือกรีบไงมันมี fall damage แล้วเว้ยเกมเนี้ยตกสูงไม่ได้
แล้วกูก็กระโดดไปแบบไอ้เหี้ยเนี่ยสิแหละรอบแรกอะ
เข้าไปในห้องแป๊บเดียวอะเพิ่งเจอใครก็ไม่รู้แล้วก็แม่งวด
เดี๋ยววันนี้ต้องเอาของมาให้ได้เยอะที่สุดเลยนะไม่งั้นไม่ผ่านพี่
ตายแบบนี้เลย
ไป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 
จะไปผ่านได้เลย
ใจเย็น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 
อย่าพึ่ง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  จะตกตายอยู่น่ะ
ทางขวาป่ะวะคิวทางขวาป่ะ
ขวาขวาขวา
เลเวล 4ด้วยเฮีย
ปะขวา
ซีมันต่ำสุดปะ
ดีเลเวลดีต่ำสุด
มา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 
อ๋อ
เฮ้ยติดอะไรวะ
ตามเสียงตามเสียง
มาแล้วครับ
นี่ทางนี้ทางนี้
สะพานอันนี้อีกแล้วเหรอ
โอ้โหน่ากลัว
เข้าทางนี้ดีกว่าแข็งแรงดิ
เออไปทางนู้นทางนู้นสะพานทางนู้นสะพานปูน
เออสะพานปูนปูนน่าจะแข็งแรงเนอะ
แข็งแรงแข็งแรง
วิ่งมาเร็วจังวะเฮ็ด
เฮ้ยผีเปล่าดูดีนะ
เออ
ตอนนี้ผีมันบันทึกเสียงพวกมึงแล้วไอ้เหี้ย
ไหนวะวันนี้
<laughs>
เปิด
โอ้แล้วอย่างมืดไอ้เชี่ยเอ้ย
อุ้ย มืดจังวะ
เจอของเฮ้ยกูเป็นกัปตันอเมริกา
โล่เหรอ
โลกับตัน
แบบเอาของมาทิ้งข้างนอก
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปไหนไปกัน
ไปมีของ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  สองชิ้นเลยสองชิ้น
ของข้างนอก
เออ
อะไร เฮ้ย
เผื่อมีตัวเหี้ยเอาของไปเก็บไป
เหี้ยมืดเนี่ยมองไม่เห็น
โคตรมืดอ่ะ
เอาของไปวางนอกวาง ของในตัววางนอกก่อนมีใครมีของในตัวป่ะ โอ้แล้วห้องเหี้ยนี่จะมืดไปไหนเนี่ยไอ้สัส
ไหน เออ
กูได้เยอะได้เยอะมากได้เยอะ ได้เยอะมากได้เยอะมาก
ไอ้เหี้ยเหี้ยไม่เห็นหูเอาฮัลโหล
คลิกขวาคลิกขวาเลยคลิกขวาเลย คลิกขวามันเห็นอยู่นิดนึง
ทำไมมัน
แต่ต้องรอกำแพงหน่อยถอดเลยไหมถอดเลยไหม
กูว่ามันอัปเดตไอ้หมอกให้เลยไอ้ควันหมอก
เหี้ยเสียงถอดไหม
ที่มันอัปเดตหน่อยหนึ่ง
ถอดอันนี้แล้วไปเลยดีกว่าปะ
ไปไหน
มันพอไหมอ่ะ
กลับยานดิโหวันแรกมันรอบแรกมัน130เอง ฮัลโหล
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 ไป
ปะไปถอดแกนแล้วออกเลยปะ
ตอนนี้มีควัน ไป
ทางไหนวะ
มืดมืดเกินไอ้เหี้ยโหโคตรมืดเลยสัตว์
มืดมากเลยนะเว้ย
เอาเหี้ย
เฮ้ยระวังตกนะเว้ยตกตายนะ
ไหนอะ ไหนทางไปวะกูหาทางไปไม่เจอ
ทางนี้ทางนี้ทาง
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
นี้ ทางนี้
ไหนวะ
ฮัลโหล
ทางไหนทางนี้
ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้
ใครอยู่ข้างบนน่ะลงมาดิ
เอาไหนวะ มันมืดอะ
ไหนวะ
มึงถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมา
มันมืดมากเลยนะเว้ย
หันกลับมามึงเห็นกูไหมมึงเห็นกูไหมมึงหันกลับมาดิ
ลงมาลงมา
อ๋อ
ถอยกลับมาถอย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 
ลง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 
เป็นตามทางไปดิ
ไหนวะ
รอซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปเร็ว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 
ทางนี้ทางนี้
ไปดิ
ตรงนี้ตรงนี้ทางนี้
แม่งมันมืดมากเลยอ่ะ โคตรมืดเลยนะเว้ย
ขอ
มาแบกช่วยเดี๋ยวช่วย
เอาถือมันของชิ้นใหญ่อ่ะมันของชิ้นใหญ่ถือได้อันเดียวถ้าของชิ้นใหญ่ถือได้อันเดียว
อ่ะไปมาเก็บก่อนก็ได้
อ้าว เอาแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ไอ้ขอตายอีกแล้วเหรอ
ไม่น่ามั้ง
คือมันยังอยู่ข้างในอยู่เปล่า
หลงทางเป้า
เหี้ยมืดหาทางออกไม่เจอเปล่า
เออกูก็หาไม่เจอนะอยู่ข้างในน่ะโคตรน่ากลัวเลย
อ๋อนี่ยานจะละ ที่ขวาที่ขวา
มาแล้วครับ
เสียงมันไป
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ ขายตรงไหนอะ
ไปเก็บของมัน
มันวางไงวะ
หาหลังมึงวะ
มันกดว่าไงวะ
กด G กด G
กด G อ๋อกด G แล้วเราก็ไม่รู้
เลยไม่ไปไง
<laughs>
กูเลยไม่ไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครกดอะไรวะเราจะรอเพื่อนตัวนี้เหรอวะ
เดี๋ยว ต้องรอดิวะ
<laughs> มึงทิ้งเพื่อนไปอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวไปส่องก่อนดิ
แน่นอน
เดี๋ยวไปส่องเพื่อนก่อน
ยังไงเราดูในนี้ได้
ฮะ
เราดูข้างในได้ในจอเนี่ย แต่มึงกับกูอยู่เนี่ย มึงกับกูอยู่เนี่ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่ไงเราดูนี่ได้
อ๋อเพื่อนกำลังทำงานอยู่เลยเราก็มานั่งดูเพื่อนแบบนี้ เนี่ยเขาดูเพื่อนในเพื่อนทำงานขยันหรือเปล่า เพื่อนเรา
มีเพื่อนมาแล้วแล้วก็ยืนให้กำลังใจเพื่อน
คุยเลยอ่ะ
แล้วก็ยืนให้กำลังใจเพื่อน
<laughs> ยืนดูเพื่อน
เฮ้ย
ไปไปไป
ทำงาน
300
ยานขึ้น
ได้อยู่ผ่านอยู่ผ่านอยู่
300อยู่ 300 อยู่
ผ่านรอบแรกอยู่
เอ
อะไร
อ
ใครถอดไอ้เหี้ยนี่มาเนี่ย
โควต้าเราแค่ 130เอง
ไม่ใครถอดไอ้เหี้ยนี่ออกมาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใครถอด
ถอดเอง
ทำไม
โคตรเหี้ย
ทำไมอ่ะ
จะขาย
แล้วอุ้มหลอดไฟไป ส่องในอาคารได้ไหมทำไมมันมืดจังวะ
ส่องได้แต่มันหนักนะ
โอ้ยเอาไปส่องเกิน มันมืดเกินไปกูไอเฟนแม่
ซื้อไปฉายเอา
งหลงทาง
ไม่นะมันหมอกมันไม่ได้มืดนะมันหมอก
เหรอ
ถ้ามืดปกติไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อ่ะไปกดกิ่งเล่นกันดีกว่า
ตายหายเลยก็ดี
ไม่มี แดกมาคืนเลย
ไปไอโอ๊ตเอาของไปขายดิ
ไหนวะ
กูขนมาแล้วมึงขนไปขายบ้างเดี๋ยวขนไปกองๆให้มันได้130ก่อน หรือจะขายหมดเลยดีวะ
ขายตรงไหนนะ
ขายหมดเลยก็ได้มั้ง
วันแรกก็ขาย
ขายหมดเลยก็ได้
อ๋อนี่เหรอที่ขาย
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันแดกคอมนะ
อะไรวะ
เป็น
อะไรแดกคอปะอะไรแดก
นี่ไงเหี้ยเรียบร้อย
นี่ไงอยากรู้
<laughs> โอ้
เรียบร้อย
อะไรวะน่ะ
นี่ขายได้ปะเนี่ย นี่ขายปะเนี่ย
ขายหมดเลยขายหมดเลยขายหมดเลย
ขายเลยขาย
อยู่ใกล้เกินไปอยู่นานเกินไปก็ไม่ได้เลย
ไปเลย
ไม่มันห้ามรบกวนมันไหนเหี้ยเนี่ย
โอ้แม่งรบกวนไม่ได้ด้วย แม่งแดกต่อหน้าต่อตากูเลย
โชเวลลดราคาว่ะ
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวมันก็แดกหัวมึงอีก
เฮ้ย
ฮะ
jetpack ลดราคา
<coughs> ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา jetpack ไม่เอา jetpack
เฮ้ยอย่าไปกวนมัน
เอา
เอาอะไร
night vision ไป night vision ไป ตังพอป่ะ night vision
เอาง่ายเอาง่ายตั้งแต่แรกเลยไม่พอ
ขาดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่พอไฟฉายก็ได้ป่ะไฟฉายก็ได้
อีก 28ขาด22 บาท
เอาไฟฉายก่อนก็ได้มาเพราะว่าอะไรมันส่องไม่เจอ
ไฟฉายก็ได้ไฟฉาย ไอ้โคตร
สี่อัน
ใครไปกวนสัตว์ประหลาดอยู่นู่นวะ
ต้องใกล้กว่านี้คอสใกล้กว่านี้
<laughs> โจะ
ไปรับของไปรับของไปรับของ
ไหนอ่ะ
รับของรับของ
อ๋อนู่นเหรอ
ทำเสียงไป
ตรงพื้นน่ะตรงพื้นหยิบไป
โอเค เชเวลก็มาเหรอเชเวล
หยิบไปหน่อยมือว่างหยิบไป หยิบไปหยิบไปหน่อยหยิบไปหน่อยของตรงนี้ดีกันเลย ไปฉายตรงพื้นอีกอันหนึ่งหยิบไปหน่อย
หยิบ
มือกูเต็ม
โอเค อ่าฮะ
ไปเอาไปแบ่งกันบรรยัน
มาได้แล้วมันดับของไงวะ
เดนกูสั่งของมาอีก
สั่งอะไรมาอีกอ่ะ
อ่ะ
วอ
นี่ไฟฉายโอ๊ตไฟฉายชาร์จแบตตรงนี้นะ นี่
อ๋อนี่เหรอ
เออชาร์จแบตได้
ชาร์จอย่างนี้เหรอวะสุดยอดอะไร
ไอ้เลิฟ
ฮะ
กูกดไฟฉายไปวางขายแล้วว่ะ
เอ้า ไอ้เลิฟไอ้คอสเอาไฟฉายไปวางขายทำไมอะ
อะไร
กูไฟฉายวางขายเจอเลย
โอ้
<laughs> ไอ้คอสแม่งเลย
เชื่อ
ไอ้เหี้ย
ไฟฉายลูกรัก
วอตรงนี้
อยู่ในตู้อยู่ในตู้
ในตู้ในตู้
อ๋อในตู้
หยิบไปคนละอัน
มันใช้
แล้วก็กด alternate ขวา
อันเทอร์เน็ต ฮัลโหล
แล้วกดตัว Q เพื่อเปิด
คุย
alternate ขวาก่อน
อะไร
เลื่อนขวาแล้วก็กด Q
กดตัว Q เปิดกดคลิกซ้ายค้างเพื่อพูด alternate ก่อนมึงเคยใช้บอลวะเนี่ย
ฮัลโหลครับ
กดคลิกซ้ายเพื่อกดปุ่มเปิดบอลกดปุ่มพูด
แล้วกด
ฮัลโหล
อ่ะ
เออ
อ๋อ
เออ
อะไร
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
LSPD LSPD
ต้องเรียกปักสอง
400จากฟัง4ป2ครับ
ใช่ไหม ไอ้เฟรมมันรอนานแล้วเนี่ย
เจอผีว่ะเจอผีมันมาแล้ว
คุยพูดมากปากเหม็นในสัตว์
<laughs>
มังกรเดลาพับมองกระเด
สกราวนี่
ขอบคุณครับ
คอมกะ
มาจับคะแนนมาจับคะแนน
<laughs>
ให้บอก
เวลาหากันไม่เจอก็เอาในวอล
เออ
หยิบไฟฉายคนละอันไป
หยิบพวกเลย
เอาไป
มาพร้อมแล้วครับ
เหลือช่องไว้เก็บของบ้างนะ
เออเหลือช่องไปเก็บของด้วยนะ
โอเคเหลือไปแล้ว
ดาวเดิมอ่ะ
ดาวเดิม
คนละดาวคนละดาว
แต่ประตูอยู่ใกล้ยานอยู่ด้วยกัน มองเห็นแต่ไกลๆเลย
ผีมันจะไม่ถึงยานเลยเหรอว่าผีอ่ะ
มันบางตัวมันออกมาข้างนอกได้ มันก็ตามแม่งยาน
โอ้เวลาถึงยานต้องปิดประตูยานด้วยปะเนี่ย
ปิดปิดปิด
ปิดไม่ได้ ถ้าเป็นผีผู้หญิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่แล้วต้องตายอย่างเดียวเหรอ
อะไรพี่ผู้หญิง ที่ใครเข้ามา
โอ้โห โอเคเช็คไปตลอดนะ เช็คกันตลอดนะครับ
คลิกขวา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 เรื่อยๆเจอของก็เก็บด้วย
รังผึ้งอะนะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกุญแจอะไรวะเนี่ย
อะไรเจออะไร
กุญแจ
อะไรไอ้เฟรมมันบอกอะไรวะ
มันออกข้างนอก
ฮัลโหล
พึ่ง
ทำพึ่งข้างนอกเหรอครับ
พึ่งรังผึ้ง
ใช่แล้วใช่แล้ว ทำไมเสียงเหมือนมัน อย่าเพิ่งไปเอาอย่าเพิ่งไปเอาเข้ามาข้างในก่อน
ไปเป็นคู่ดีแล้วลูก อะไรวะ ใครอะ
เต็มเลยตรงนั้นอ่ะ
ตัวอะไรวะน่ะ
ระวังระเบิดตรงพื้นด้วยนะครับมีระเบิดด้วยวันนี้
ไป
ยูปี
ไป
เดี๋ยวมันไม่ทำอะไรแล้ว
แน่นะ
เออไม่ทำอะไรแล้ว
แล้วอยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไง <laughs> ยุปปีมาก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไร
อุ้ย
อะไรอะไรอะไร
อะไร
เฮ้ย
กับดักกับดัก
กับดัก
เฮ้ย
ไฟตายกับดัก
โอ้ย เย็ดเค
อุ้ยเชี่ย
ระวังนะ เอาศพเพื่อนกลับ
เลือดแม่งจะเซ็นมาเรื่อยๆเลยอะกับดักอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยอยู่ตรงกูเนี่ย
ข้างบนเหรอโอเคอยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่ มีคนโดนไปแล้วอ่ะ
ไปมียุปปี้ด้วย
เออจิปปี้ทางนั้นอ่ะ จะเข้าไปได้เว้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง มึงอย่ามาเบียดอย่ามาเบียดกูจะเข้าไปเอาของ อย่าเบียดไอ้เหี้ย
ไม่ได้เบียดอยู่ด้านนอก ยิปปี้ ไป เออกุญแจ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเค
โอเค กุญแจไม่เอากุญแจไม่เอากุญแจทิ้งกุญแจทิ้ง
เอาเหรอ
ไม่เอาศพออกได้เอาศพมาได้
ไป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 
เดี๋ยวแป๊บนึงฝากหยิบศพหน่อยฝากหยิบศพหน่อย
ศพ โอ้โหหนักอยู่เนี่ย
ไปกลับ
ไม่ตายเป็นผ้าวะ เออ
ตามมาตามมา
ไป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  เพื่อนตุยเย่ไปสองแล้วเนี่ย
ระวังระเบิดตรงพื้นนะ
ตรงไหนอะ
โหล มาดิตามมา
ตรงนั้นคือ
นี่ระเบิดตรงพื้นข้างหน้านี่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ระวังระวังอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
โอเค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 
เออ ถูกทางพวกเรา เดี๋ยวนะ ทางนี้ทางนี้
อ่า
ถูกพวกวะ
<laughs> ไม่รู้ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วขึ้นมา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 
มาแล้วมาแล้ว
กลับยานเลยกัน
เพื่อนตายไปสองเลยทำไมมันตัวมันยืดอย่างนี้วะ
รีบมารีบมา
<laughs> อย่ายืดอย่ายืดอย่าตัวยืด เดี๋ยวจะพากลับบ้าน ตามมานะ
ไม่ได้เฮียเลย
<laughs> โดนกับดัก <laughs> กับดักแม่งก็พรวพรว หายไปเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็บีบแต่เล่นอยู่นั่นแหละ
เอ้า มันอยู่บนยานเหรอ เอาเพื่อนมาฝาก
อ้าวคนนึงเป็นไรอ่ะ
<laughs> ตายดิ
คนนึงใครอ่ะ
<laughs> ตายดิครับ
ไหนใครอีกคนหนึ่ง
เนี่ย
ฮะ
ไหนก็ไอคิวไง กูเอาศพไอคิวกับไอเฟนมาเนี่ยสองคนเนี่ยเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นไอ้เหี้ยเดี๋ยวเวลา เออปิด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  เดี๋ยวศพแม่งกระเด้งออกยานดิ
ปิดไฟฉายยังไงวะ
คลิกซ้ายถือไฟฉายขึ้นมาดิเลื่อนหาไฟฉายแล้วกดคลิกซ้าย
ไฟฉาย อ๋อ
เรียบร้อย
คลิกซ้าย ชาร์จแบตตายไปสองฮะรอบนี้
ได้มาแค่10 บาทเองไอ้เหี้ย
เฮียไม่ได้เฮียอะไรเลย
<laughs> ก็โดนกับดักกันตายอ่ะ
มันมีสองแผ่นกับดักอะ
แล้วก็พากันเข้าไปทำไมก็ไม่รู้นะ
บนหัว
แผะแผะไปเลยอ่ะ
แล้วมันพ้นไง
<laughs>
ใครไม่จะไปเห็นว่าเฮีย
เออ
เก็บบอลด้วยบอลใครตรงพื้นบอล เฟนปะใครยังไม่มีบอลเก็บไปดิ
มีแล้วครับมีแล้วครับ
ต่อเถอะไอ้เหี้ยโอ้โห
<laughs> ชาร์จไปให้เต็มด้วยนะ